ดีค่ะ ช่องหนุ่มบ้านนา channel ค่ะ อีคิว เขียนเสื้อคือดำถ้าไปเฮ็ดหยังมา
โอ้ย ไปเฮ็ดเปียกแล้วไปเล่นดินเลย
เล่นขี้ดินเหรอซุมื้อนี้
โอ้ยเบิ่งได้เป็นหยัง
ใหญ่แล้วไปเล่นดินน่ะเลย
บุญอยู่
แม่ตุ่นเพิ่นนั่น ก่อปีอีกแล้วค่ะ เอามะขามไปปอกเฮ็ดมะขามเปียกนี่
ปอกอ้อย
ปอกเป็นอยู่บ่ เอาเอากะละมังนะมาใส่กาบมันพูนกะละมังเปล่าหั่น
อืม
ใส่กะละมัง
อืม
พูน
อย่ามาปอกแต่นี้ของยายได้
มันจังบ่ฮก
อืม
เออเอามา ถือมา ถือกะละมังมาพี่ เออปอกกาบใส่บัดนี้ ไปค่ะน้องหญิงว่าสิมาปอกกาบมะขามเปียกไว้ถ้ากินเนาะค่ะยามมันบ่มีเนาะ เดี๋ยวน้องหญิงตั้งกล้องก่อนค่ะ มาปอกมะขามค่ะ เอาไปเฮ็ดมะขามเปียกเนาะ เอากลางมันออกน้ำนะแม่
อืม
กลางมันค่ะ นี่เอากลางมันออกน้ำจังซี่ นี่
อืมอืม
เฮ็ดเป็นอยู่บ่ มันเน่าอันนั้นนะพี่
เน่าขี้
พี่ อย่าไปแกะใส่หากาบมันหาแกะใส่กะละมังเห็นมันจะบ่เปื้อนสกปรก ห่าน อีคิว ทิ้งกาบมันลงนี้
ตรงนี้เหรอ
มันเน่าอันนั้นเอาทิ่ม
กินอยู่ไหน
พี่ เออ มันเน่าอันนะฮัน
ตัวใดมันเน่าก็บ่เอาตัวอีคิว
โอ้ยคิว นี่กาบมันทิ่มใส่นี้นี่ ปอกกาบทิ่มใส่นี้
อืมอืม
อย่าอื่นซื่อๆเฮ็ดพร้อม นี่ปอกกาบทิ่มใส่นี้เฮ็ดเป็นอยู่บ่
เป็น
สอนน้องอีคิวไปในตู้เนาะค่ะ
อุ่น ยิงมือเขาเปียก
กินแล้วมันเถอะมันไปให้ไปหน้าไป มันมันหอม
เดี๋ยว
มันไปเลย มันหลาย
เจ๊ขาว
จะมาสั่งหอยน้ำเจ้าเมื่อวาน
เออ คนลูกคนมาสั่ง เบิ่งปลาเบิ่งคิวไว้นะมึง
นี่บ่
เดี๋ยว
หน้ายังวะ
ซักผ้าซักเพลงมันไปนำ
หอยไปแล้วมันให้
นิ้ว
ลงน้ำหอยบ่ได้ มันอยู่นะมึงมันบ่ให้ดอก
อืม
บ่ได้กินเลย
ทิ่มสนีกาบมันหันเข้าใจบ่
เออ
เออซื่อๆหาบ่เฮ็ดตาม
ก็ได้ดอก มันก็มีหัวกินอัน
น่ะ กาบมันทิ้งลงนี้
กลางบ่
เออ
รู้เรื่องให้รู้เรื่อง
เว้าจำๆอยู่ก็ยังบ่ฟังอยู่ ต้องเข้าใจเวลาเว้า นี่กาบมันทิ้งลงอย่างสี
ไปทางไหนแล้วบางที บ่กินข้าวเลยเนี่ยฮะ มันมันห่วงจะเล่นอยู่ดีได้บักอันนี้
เอามันมือ
เดี๋ยว บอกบอก แกละแกละ
ฮะ เว้าซ่าบางอย่างนี้ว่ากาบมันทิ้งลงนี้นี่เฮ็ดคือหญิงนี่หญิงเฮ็ดแนวใดนี่
เด้
นี่เฮ็ดแบบนี้ นี่ พอไปฮักมันเฮ็ดหยังบัดนี้บ่ต้องฮัก
โอ้ย เดี๋ยว
มากินข้าวเด้อบางนั้น
แล้วสิพาออกเมื่อแล้วได้ สิมาฮือมาฮี่หยัง ไปซักผ้าซอยแม่พุ่น
บ่ได้มีคนอยู่เฮือนใดกูบ่ได้อยู่ใดกูละไปนะ
แฮะ กาบมันทิ้งลงนี้
เออ
บ่ได้มีคนอยู่ กูสิหนีไปให้ไปนะกู มึงอย่ายากเด้อ เห็นเมื่อแต่เมื่อวานนี่พุ่นเหรอ เขาเอาเอกสารไปให้หั่นนะ
ไปไว้น้ำยาจัดล่าหั่นดิ
ก็จะไล่อยู่หั่นเหรอ
เฮ้ยกูเมื่อยว้าวแหละคิวเอ้ยบอกให้ทิ่มใส่กะละมังที่กาบมันหา
เออ
น้องหญิงว้าวเมื่อยว้าวแล้วนะคะน้องอีคิวกับบ่ฮู้เรื่องเนาะ
อืม
กูกูขี่อ้อมบ้านไปห้องเพื่อนแล้วเดี๋ยวเอาจักรยานมาอีก ก็นี่ได้ใหม่ โหมึงยังกูไปหากันมาบ้าน อะไร ว่าที่บอกอยู่ ไปไหม อยู่เพื่อนมีเกือบกูต้องซ่อมหลาย มาเมื่อ ไป มาเมื่อ เออเจ้าเกิบสีฟ้ามึงไปนะมา
นี่นะคะมะขามเปียก
มาเร็ว
ดี <laughs> ดีอยู่
อันนี้ก็เป็นของน้องอีคิวเฮ็ดเนาะค่ะ นี่เนาะ บอกบอกว่าอย่าให้ทิ่มอย่าทิ่มกาบมันลงพื้นเนาะค่ะเต็มพื้นเลยเนาะ ให้ทิ่มใส่กะละมัง แต่ก็ไม่รู้เรื่องแม่นเหรอ <laughs> มาเบิ่งแม่ตุนเพิ่น สานเปค่ะ
นี่ขาดอีก
บอกว่าต้องเอาอีกมัน
มันมัดเอาแม่นบ่ยาย
เออกระทักไปนี่แหละ คือสานแหสานกระวิ่งนี่แหละ มันเอาบ่ได้ใส่กีมมันนี่
โอ้ยนะคะขอขอดูโอ้โอ้บ่ฮอดอันนี้ฮะ มันต้องมีอีกนิดนึง ยาวอีกหนึ่งเซน
น้องแม่ตุ่นสานเปค่ะ แบกเครื่องน่ะเมื่อวานนี่รถเจ็บขนาด หนักก็หนักพิลึกพิลือท่อนะ
เอาก็เดี๋ยวว่ามันเอาไปตั้งไว้ให้
เอาไปตั้งไว้ให้นาก็ย้ายจากไร่นาไปใส่หนอง น้ำไร่นาเบิดแล้ว
จักแล้วเขาก็บอกกูลงไป ไม่ได้หามซ้อย ลกว่าไปตั้งไว้บ่อนเดียวอันนั้นแล้วแล้ว ลูกไม่ได้ออกไปเลย
ไม่เอา
จริง
เดี๋ยวไว้อันนี้ ยิบเอาดูไหมนะเข้าไปยิบเอา
ค่ะ คลิปนี้น้องหญิงก็ขอจบไว้เพียงส่ำนี้เนาะค่ะ ฝากกดไลก์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องหนุ่มบ้านนาแหน่เด้อค่ะ สวัสดีค่ะ